เดี๋ยวจอดจอดจอดจะเผาจะเผาจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอดจอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไผโทรมาเงี้ยกูยากเอก
โอ้ เอาเอา
ฮัลโหล
ผู้ใดบ้านี่
ผู้ใดเอ็นน่ะ
เออ
โอเอ็น
เอ็นใส่เหี้ย
โอ้ ยคอยไปรับเจ้าไว้ดอกเอ็นคอยฆ่าควายอยู่
ฮะ ข้าควาย
เออฆ่าควายโอ้ เออหัวกระสือมาไหมสำนักละเอ็นยาก
โอ้อันซื้อมาไถหน้าที่พ่อใหญ่ ไว้ตัวนี้ซื้อ
ใส่พ่อไง ผีกีใส่มึงเอ้ยมึงบ่เบิ่งกูการกูเต้นตัวเลยสิเลย
อุ้ยมันคืองูเหลี่ยมอิ่มหมาเลย
โอ้วาง
มันคืองูหลามมาไล่นี่เฮ้ย
ไว้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเนี่ยผีกีใส่มึง โอ้ยโซสิได้เอิ้นกูญาเท่ากูก็บ่ปากหยำได้เด็ด
เออเอาหญ้าเท่าเอาหญ้าเท่าสั่นน่ะ
เออ
บ่ไปไถนั่นเด้มันเป็นยังไงกับควายตัวนี้กับเจ้านี่
จอดจอดจอดมึงอยามึงอย่าหยาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้กินกูเทียเดียวอ่ะ
ข่อยเคยเห็นบักโหน่งมันเลี้ยงอยู่เด็กควายตัวนี้
ก็สร้างแล้วบ่รู้เรื่องแล้วจะคุยไผกูบ่รู้เรื่องแล้วจอด
เจ้าซื้อมาเห็นบ่น้องน้องละ
ฮะ หยุดจอด
มาเบิ่งดูเขาว่าควายตัวคักเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เจ้าเสี่ยวคุยผมไปยังครับนะ
ฮะ
คุยผมได้ไหมครับ
เอาคุยมึงก็อยู่นะมึงตัว
เอา ควายมันมันเลี้ยงสู่มือเจ้า
คุยผมเลี้ยงสู้มือแม่ไหนครับ
ใส่โอ้นี่กูว่ามันคุย <laughs> อย่า
เจ้าเจ้าเสี่ยวคุยผมไปใส่
บ่ได้เอาไปใส่กูเอากูซื้อมาแล้วกูจะเอาไปคาใช้งานซะเลย
เดี๋ยวงานหยังงานหยัง
งานแต่งงานพี่ชายคอยนี่ละ
งานแต่งงานงานแต่งงานผู้ใดครับ
งานแต่งงานอ่า
พี่ไส้เจ้ากับไผ
อี อีหมิว
หมิว
กับอ้ายคอยนี่ละ
หมิว
หมิว
หมิวไหนเนาะครับ
เอ้ากับหมิวลูกมีจื่นดิยอด สี่แม่มึง
หมิว
เอาผู้สาวตัวเต้นหนู
หมิวสิแต่งงานเดี๋ยวจังเด็กกัน
เอาไปที่แจ้งบ่ได้เขามีหีเนาะมึงเนาะ
เอา มันบ่เป็นบ่ได้แปลว่าจังสั้นผู้สาว
คนนั้นเขาก็บอกว่าสิสัญญากับผมสิแต่งงานแต่กับผมผู้เดียว
เห็นบ่เขาสัญญากันเนี่ย
สัญญากันก็สร้างแล้วมันสิรู้เรื่องเด้อแต่แต่พวกมีเขาก็ยังเต็งกันมึงเลยกูจะบอกให้มันอาจจะมีเหตุผลของมันนะ
เหตุผลบ่มาครับ
เนี่ยมึงว่าไผหมา
เขาว่าเหตุผลจะมาเร่งอะไรไป
มึงมึงมึงว่ากูจะได้น้ำเขาบน
คุณดี
อะ
ลงมาแป๊บหนึ่งลูก
ไผ
มันจะเล่น
ข้องไผมันเถอะ ว่าโอ้โคโสคือได้พวงหลีดว่า
เอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นวันนี้ขอเลิกดี
ว่า
ขอไปบังอะไร
ก็ที่เลิกดีก็นี่กันกูได้น้ำ
คุยแป๊บนึง
อย่า
เอาฝาก
อย่าค่อยอย่า
มือเบสลูกไส้ผู้ใหญ่ครับ
โอ้ลูกชาย
ลูกไส้ผู้น้อยตามมาติดๆครับจากสิเลนที่ยังอยู่ข้างหลังขอบคุณครับ
ครับโอ้ย
ครับผม
ปาด โอ้ ปวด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 
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
วัดเนี่ยบดจริงกูมีเงินอยู่ร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ เจียวงานมาอื่นเนี่ยมึงคืนเบิ่งรถเอาลงเนาะ มาลามากกูบอกได้ได้กูก็บ่ได้ดอก งาบึ้น
โอเคครับ
เขาบอกไปก็บอกให้เขาพ่อบาท
จะว่าผู้ใด
นะ
จะว่าผู้ใด
จมไปสละ นั่นเอง ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ว่าจะคือตาดีแต่ไป
ขอบคุณอาจารย์น้อย ก็เออ
ขอบคุณเจ้าของพวงมาลัยนะครับลูกสาวด้วยแล้วก็
ครับขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์น้อยด้วย
เพื่อนด้วย
เอออีกอันนึงก็ขอบคุณไปเงาๆไปทั้งจับบุญเลือกกล้วยจับ
ไปอีก
ยังขอบกล้วยจับย้วนบุญแซ่บแซ่บบางแรงต้องไปกิน ดาดปลาก็เหยียบตาย
เอาเสียวจังไหนวะที่นี่
ฮะ
เสียวจังไหนเจ้าเสียวจังไหน
มันมีเหตุผลของมันมันก็ได้แจ้งเอาละเอาเริ่มไหมว่าไปหยังดอกไปอยู่น้ำเอี้ยก็ได้
เหตุผลมาหมาว่าจึงแต่งงานกับคนอื่นนะครับ
อ้าว
เขามาเขาหักกันกระดอนเนาะ
ไปอยู่น้ำเอี้ยยังวะ
ผมบ่ไปแล้วครับ
ไปรวดถึงไม่ใช่เมียแต่ทำเบียร์ให้ได้ทั้งคืนนะหนู
เดี๋ยวผมเที่ยไปพุ่นก่อนแลนเร็ว
โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวขึ้นอีกวัน
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไฟ
ค่ะ
คุ้ยตัวจมเฮ้ย
เออ
มึงจะเล่นไม่เล่นบอก
มัน โอ้นี่เดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
มันใจหายเลยได้คุ้ยมันใจหายแล้วเฮ้ย
บ่ไปหยังดอกลาบ่ไปหยังดอก เดี๋ยวหาเงินค่าผงชูรสก่อน
มันบอกว่างวดรถคุ้ยกันลังไรกันวะ
ยอด
เดี๋ยว
แมว
เดี๋ยว
ยอดยอด
มึงกบลงไม่ป่าดิ
เฮ้ย
อุ้ยบอกนี่
แม่มึงขามันคือเงาจากซากกันสัก
ไปเห็นกับมันก่อน
ยออะไรอ่ะยัดยัดมามาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เออเอาคอย
มามา
มันบ่ลื่นเดี๋ยวจะเป็นเจ้าของเจ้าขึ้นมา จับจับไปไปหลุดไป แล้วมานี่ไปพี่โอ้ยตายตายตาย เฮ้ยเหยียบเสียกเจ้าของเหยียบ ฝากงานเพลงใหม่ของหน่งพิชิตชัยครับ
คือสีเสียกทันลาน
พิมพ์ข้อ
น้องยานแต่ค่อยบ่ยางน้องยานค่อยเหม็นน้องยานค่อยกุยค่อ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 ย ฮิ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 
ผมก็ไม่เคยได้ยินเสียงเพลงอย่างบุ
จะว่าข่อยคือท่อมบ่
ท่อมกับ ท่อมกับท่อมเถ่า บอก มึงหนาวด้วยเข้มเข้มเอาเนี้ยมาถมนะเล็กๆก็ไต่ลูกเอาเนี้ยมาถมไปอย่างนี้ลูก
จะมาถมจังไหนเขาบ่เป็นการถมแล้วสมือเข็มต่ำอย่างนี้
วันสิบล้อ บอกเพลงอย่างว่าหันน่ะ
เอาปกติเขาสิมีน้องตื่นคุ้ยของข่อยน้องตื่นคุ้ย
เออ เออเพลงนี้มันเป็นล่อแหลมเนาะเป็นสองแง่สองงาม
เอาซุมือในเพลงสองแง่สองงามดังก็ยัง
แต่ว่าดังพี่ได้ลุย
ไว้เพราะว่าสิเป็นคุ้ยใหญ่เน่สีฮีสีฮีเจ้าสีฮีหรือสีดา
ว่า
ขันสีดาสิแถมขี้ขันสีฮีสิแถมลูกข่อยว่า ลองทั่วที่ข่อยก็ว่าสิแต่งคือกันอยู่
แต่งเพลงเปลี่ยนบ่
เอาเป็นแล้วเนาะของ
เออเดี๋ยวสิแต่งเพลงแบบไหน
แต่งเพลง เห็นหมี
เฮ็ด ลองมึงดู
เห็นหมีเห็นหมีเห็นหมีผู้สาวอยู่นี่มีแต่คนเห็นหมี
บ่
บ่เห็นข่อยนี่บ่เสียบ่เห็นข่อยนี่บ่เสียไงจนน้นบ่เสียผู้เจ้าต้องเห็นหมี
หมีหมีอย่างหมีอยู่ใส่
เอาหมียุดพุ่นไปสวนสัตว์แม่
สวนสัตว์ใส่
เอาพุ่นแล้วเชียงใหม่พุ่น
โอ้ยแพนด้าหันบ่มีแพนด้าหันบ่
เออคันหมีตัวน้อยๆสีสีขาว
เออ
คันหมีเป็นสาวสีเหล่ๆเท่าเท่ๆทั้งเหล่ทั้งดำไป
เออ พูดเรื่องหมีแพนด้าพูดเรื่องอะไร
จากโอ้ยคนยำตาสุดข่อยออกงานมือแรก
ขอบคุณเฉลิมเกียรติสารอนครับเอา
สลืมเกียร์ซาลอน
ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงพร้อม
ขอบคุณค่ะ ไปตัดผมบ่เอาเงินจ้าเทียได้บ่อยไปตัดก็ได้
ลุย เฉลิมเกียรติแล้วทวงเจ้าว่าสวยสวยว่าท่านมื้อนี้
โอ้ยธรรมดาละดีเอ้ยก็สวยกันยังคนสร้างก็มีคนถามสี่ก็หลาย
โอ้ยมันเมาหนีจากนี่เลยพ่อเดียวเนี่ย แต่ว่าเพิ่นมาหยัง
ขยางเขามาควักไปไวไวสองร้อยสองร้อยพอนะช่วงนี้เศร้าบาทกับไม่มีไห้เด้อล่ะ
บ่
ฮะ
เศร้าเป็นกระเทยซายอายพี่น้องเพิ่นมาอยู่ปฐมจักปีแล้วเหรอ
โอ้ยสี่แปดปีแล้วมันเศร้าบ่ได้ดอกดีเอ้ยการเป็นกระเทยมันบ่ได้เป็นง่ายๆคือจังจับสลากนี่
แม่นบ่
เอาอีหลีเนาะเป็นกระเทยไม่ง่ายเหมือนจับฉลาก
ตีลุย
มันลำบากกว่าที่คิดมากเลยหนา
บากใส่แน่
ต้องแทบคอยใส่หน้าอกพร้อมกรีดตา
ว่าไปว่าไป
โกนขนขาดูดสิวเสี้ยนเปลี่ยนเกงใน
เออคือ
ตื่นเช้ามาต้องมาร์กหน้าแล้วหมักผม
ปานนั่นบ่
แล้วยัดนมให้สมอารมณ์หมายแล้วค่อยเดินบิดตูดอ่อยผู้ชาย
เออว่าไป
พอได้ลายค่อยนัดซี่หลังเวที
มันจืนเถอะเด้เฮ้ย
เอาจื่นกระสร้างสมัยสมัยนี้เขา
ไม่ไปอยู่แถว ไม่ไปอยู่ท่าไหน
ปยุทธานี่แหละเคย
แล้วมันจะสาวที่จะมา
อยากเจอคนจังไรมีไหมแถวนี้
มาแล้วมาแล้ว ครูปรับกู
อยากเจอคนอัปรีแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกคอยขึ้น
เอาอีกแล้ว
แล้วลุกยืนขึ้นเดี๋ยวนี
ยืนเห็นยั
้
ง
แล้วจะมีหีเป็นรางวัล
อย่าเฝ้าไปนามาหลังคู่บาน้อยเพิ่นเอิญ
ใส่ล่ะ
บ้านนายเอิญด้านหน้าเลย
อุ้ยตาย อยู่นี่ก็ได้หลายเย่แปลเงินก่อนคู่บาน้อยจากปากซองโคราชโคราช
คอยคอยเฝ้าไว้ให้ได้วะนี่
ใส่บรรยุว่างไหนเปลี่ยนหา
จังสันเราก็เห็นผู้ยาผู้ยิ่ง
โอ้พุ่นเด
เด็กๆยังหน่อยขึ้นมาใหม่ๆเราค่อยเที่ยวค่อยเที่ยว
ขอบคุณครูบาน้อยหรืออาจารย์น้อยนะคะโอ้ยท่องมาซะบหลายทะเนอยาพอเลย
ถามเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ปาดอย่างอีกอีหามึงจะปาดแห้งไหลขี่สิยอดแล้ว
กูได้แบ่งพันแม่ลุย
เอามึงสิบอกเพื่อนเห็นอย่าง
เอาอีหามึงกูคือได้แบ่งสองพันสัน
เอา มันมีแบ่งสองพันยังไง
เฮ้ยกูเบิ่งเนี่ยมันเป็นแสองพัน
กูเกิดมาจนหีกูบ้านกูก็บ่เคยได้หลายปันนี้หาแดงเลย
คนมาอย่างเดียวมันนี่คนมาอย่างเดียว
แต่ไปโรงเรียนของเงินนี่แม่ไปโรงเรียน
ปะแด้ปะแด้
ไอ้กู
น้องพระเดินอีกเพื่อ
ไอ้อีกแล้วนี่โอ้น้องแม็กเมืองหนองคายมาจากหนองคายตัวนี้ก็ได้
คุณคุณแด้คุณแด้
ขอบคุณค่ะ
แด้
ไปอีก
ลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าติดหนี้ติดสินใคร
ใส่ โอ้ไผ่ใหญ่
พี่พี่พี่เสลิมเกียรติเพิ่นอีก
เอาเสลิมเกียรติซาลอนตัดผมตัดทุกอย่าง
ตัดอีหยังเนี่ย
ตัดหอดหมอยซ้อยหอดขนดากครับ
บอย ว่าเอาไปยังหันเดียวเนี่ย
กูว่าแล้วก็ว่าสิอยู่ไว้อยู่วะ
หลายเด้อ มันหมานเฮงเฮง
ครับ ตัดเล็บแต่งทุกอย่างอะไรยอดเสริมสวยครับทางคุณเหมียวด้วยนะครับ
เออ จังสี่เด่นนี่มิว
ไม่หยังอ่ะ
น้องคอยแม่ สิแต่งงานมันก็ว่าอยากแต่งมันว่าเจ้าบ่าวเฒ่าโพดว่านี่แม่
โอ้เท่าตัวนี้เนาะเฮ้อ
เฒ่าเพิ่นก็มีเงินหลาย
เออ
มึงเสียความเฒ่าน่ะติสมือนี่เขาเอาเงินทั้งนั้นละ
น้ำ
ประเภทความรวยเล่านี่มือบ้านตี แบ่งพันแบ่งที่เพิ่นให้กูจังสี่ล่ะ เล่าจูดอ้อยไฟมือละสามสิบสองล้านอีหามึง
โคตรพ่อ
มึงเห็นว่าปีกูมาปีแรกน่ะ
เป็นจังไหนล่ะ
กูไปนั่งเว้ากับเพิ่นซื้อให้แหวนเพชรกูมาวงหนึ่งวะ
เออ
ให้ว่ากูไต่กบสิแตกยังปียังซา ว่าแต่เทียงไงไต่กบอย่างเดียวเรียกกู
ตี
อีนี่ยังไม่จะได้อยู่หาว่าเพิ่นเท่าวะนี่แหม่ เท่าคันมึงย่านเท่าไรมึงสิไปยากหยังอยู่หัน เอาปุ๊บมือแรกมึงก็คุ้มเส้นแล้วจังยี่สิบเทียก็ได้ตัว ก็เกินสองขึ้นแล้วก็ตาย
นาน
เงินทราปนกิจเงินทกสต่างๆอยู่น้ำมึงเบิดเอาเลย อีหลีมา
มา
นี่ในประกอบ
มันยังได้มากอกอ่ะ
ลอน
แม่นยังล่ะอีอุจจาระสังหาร
อ้าวที่นี่มาแปลกแม่งหยังละอุจจาระสังหาร
ขี่ขา
โอ้ย
พามมาเร็ว
เอา
โมเมนต์พาม
เอามันผู้ไหนสนะ
พอพาม
ก็เอา
พอพาม
พอพามจังไหนเจ้าแต่งเนี่ยแต่งตัวลักษณะนี้พามมาสูดขวนคัก
เอาเจ้าไปจ้าเจ้าไปจ้างหยัง
ๆเอาไปจ้างพ่อพาม
เออ
นี่เราพอพาม
ก็เอา
โมเมนต์พามพามมาอยู่
เอาพามไปใส่
ไปแลนไม่
ก็พามไปเรียนไป
แต่พอพาม
เอานี่นี่นี่เจ้าสาว
เจ้าสาว
ด้วย
ไอ้ เจ้าจะขึ้นว่าข่อยแม่นเจ้าสาวพี่เจ้าสาว
เจ้าสาววะนี่
ข่อยนี่เพื่อนเจ้าสาวเป็นใหญ่พ่อ
ครูแก้ว อุ้ยเธอเลยหัวงูเพราะว่า
ไปแม่พวกบ้านน้อยพวกไวๆยุ่หุ่น เมี่ยงโคราชเพิ่นเดี๋ยวก็ได้ไปงานเพิ่นอีก
ใส่สุดขาวเลยจิตใจขาว
ไม่ใส่หม้อนี่เม่น
ใส่สุดขาว
บ้าง
พร้อมพร้อมที่สิเปื้อน
พันเนี่ยมูนี่เพิ่นดูว่าอีเกิงสิคืนกับคืนนี้หลิ
เออ เอาล่ะนี่ถ่ายรูปกันนะ
ถ่ายรูป
นานกูว่าตัว
แบ่งพันตัวนี้แม่
เออ
อุ้ย
มึงเบิ่งดีแล้วไปมีซุปเปอร์แมนบินบ่
บ้านผือ
กูเคยพอเด้อจี
พอมาแล้ว
เออพี่น้องบ้านผือทั้งสามหมู่
เออฟังฟัง
เห็นตัวคนไหแบ่งพัน
เออ
เห็นแล้ว
นั่งเสืออยู่
มันมาเบิ่งเข้าคนไปแห่บางหัวคำเนี่ยครับ
เพื่อนสิว่านางเสือจะได้ขนาดแม่กูขนกันมาตะลีดเห็นพระไหนแบ่งพันยังนางเสยอยู่ไหม
เอาไปแม่มึง
ว่าขึ้นมาสิให้กูไม่แต่เชียวของกูอย่าง
สาธุสาธุให้รับไปด้วยห้างมีเป็นเศรษฐีมีเงินล้านเด้อมาหาหน่อยเอ้ย
สาธุ
สาธุ
ใครบ่อยากด้วยนะบ่
เออ
อาวันนี้ได้เวลาเชิญเบา
เอานั่ง
แห่
คันว่าเป็นผู้จัดการมรดกจ้างกูก็บ่ยากน้ำหัวปอดมันคักกว่านี้ แม่กูเขียนพินัยกรรมไว้ว่าจะถิ่มไอ้ถิ่มไส้เด้อ ให้เล่าเลยลูกเลยเมียเด้อ
โอ้ปูกับยามาแล้ว
ใส่ปูกับยา
นี่เจ้าเป็นยาเขาเป็นปูมัน
โอ้ยเป็นบ้าที่คอยเป็นน้องนั่นเจ้าเบ้า
เจ้าเบา
เออ
เป็นตะม่มขึ้นบ่ละสู
ปาดโทษมึงอย่ามาดูถูกเด้อได้ยินข่าวว่ากูจะมาหาเมียให้ไปซ่อมเด้าใส่ต้นกล้วยป้าป้ากู
กูอยากเห็นต้นกล้วยต้นนั้น
ขาแข็งเมื่อไหร่
แข็งละจะถือย่างคือว่าย่างเอา
เก้าเก้าขึ้นแล้วเก้าขึ้นแล้ว
นางสักวันพอใหญ่พอดีเขาเจ้าสูตรปั๊บเรียบร้อยก็เวียนสามรอบเอาขึ้นเมมเลย
เอาไปไปเจ้าบ่าว
นั่งนั่งนั่ง
เอิ้นผู้บ่าวน้อยเอิ้นเจ้าบ่าว
จะบ้า
เอาไปก่อน
เอาแผนกเต้นเด้อแผนกเต้นกับเก้าอี้
เป็นหยังน้อง
เสร็จงานแต่งงานเดี๋ยวจะเพิ่มไปส่ง
เป็นหยังล่ะ
งานศพต่อ
โซไผ่
ศพเจ้าบ่าว
งานมึงจะประมาทได้ยี่สิบคนแล้วแต่กูแตงไห้มันบ่ตายจังเทียปาก
ถ้าไห้กับว่าไออยู่
เออแต่แต่ไอมันก็บ่ไอ เออฟ้าวเอาฟ้าวโอ้ย
โอ้ยมื้อนี้
ผู้บ่าวน้อยว่ากันบ่เบิดสามล้านบ่เศร้า
ยห่างล่างล่างหาจีใส่มึง
อยากเห็นบาดเข่าหอด้วยมัน
มาเขาไว้ไว้เขา
ย่านกูย่านแขวความรุดเทปากเขาน้องเนี่ยนี่ไหม
นับแบ่งพันโอ้ย
เอาสูตรสูตรสูตร
นั่ง เอาสู่ขวัญพ่อพาม
ข้าพเจ้า ได้รับฉันทานุมัติ จากทางเจ้าภาพ มากล่าวประวัติเจ้าบ่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพามเนี่ยมันแม่นเจ้าเอาถึงงานบ่เลย
ถือ
มันแม่นบ่คือว่าประวัติจังซั่น
เอาของทุกคนต้องมีความเป็นมา
แม่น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 
เอา
คนเฮา อดย่ำเสียก็ต้องเสีย บ่มีพยักพอบ่มีพยักพก
เสียหยังตัวนี้
เสียความเป็นนม
เสียความเป็น
บ่ซอยกันย่ำนี่จักสิซอยย่ำเลย
ไอ้เอ้ย
อันลาบก้อยเอาไปไม่ได้แน่
ไฟไฟ
เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอา
เอา
เข้าหอเลย
เออ
โอ้ หาสุขข้อมือกูว่างเว้นคุณเที่ยงหำกูลุก
เอา มัดไว้ล้อมไว้
ไม่อย่างนั้น
อย่าให้คนภายนอกเขามาเด้อ
เอา
โอ้ย
เจ้าสิเส้นวิญญาณดิ
สิเฮ็ดหยังมันเถอะ
เอากระสิมัดแขนแหม
โอ้
ว่ามันกบกบกบ
มงคลมงคลมงคล
บ่ต้องเบาบ่ต้องเบา
ฝ่ายมงคลฝ่ายมงคล
โอ้
จะไปมัดหัวมันบ่อยู่ดอก
มัดมัดข้อเลยเนาะ
โอ้ยกูช่างเด้วะ
ผมว่าเป็นเดียวสิยึด
เอออยู่ดีไม่แห้งเด้อเรียกง่ายๆเด้อ ง่ายไวไว
ใส่ผี
เอา
จะเกี่ยวเรื่องมาใส่กูเด้อ
โอ้กูเสียดายคนเด้วะ
ขอเชิญ เจ้าภาพฝ่ายยิ่งพิจารณาผ่า
เดี๋ยว ผ่าอีหยังจะเว่าลักษณะนี่คือจังอยู่งานศพนี่ด้วย
ผ่าเครื่องสมมาเนี่ย
อย่างสมมามีสินมีแน่อหย่างต่างๆฉันก็อีหากระได
จากกูเคย
ผ่าเอก
ผ่าเอกกับพี่
ให้ฝ่ายเจ้าสาวทั้งพอปูปูมากกว่านี่
ปูปูใส่ตั้งแต่ลูกกับซ้ำนี่ปูมันถึงยั่งเด้อ
ถาม แปลก
โอ้ยโอ้ยกูคนที่ลุกอยู่เรื่อยเว้ย
จะเป็นยังไงหรอเว้ยเป็นมังเว้งยังไงบ่
เสียงจะมาเรียก
บัดนี้ได้เวลาแล้วขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สุดสุด
ยืนสงบนิ่งไว้อะไร
โอ้ยมันจังสิเผานี่เด้
เอา ให้ความสุขแก่เจ้าบ่าวไหมแสดงความดีใจไหมฮึ
แสดงความดีใจ
ว้ามันต้องแสดงความดีใจจังสี่ก็ได้ดอก
อะไรเพิ่นสิสูญเสียความเป็นหนุ่ม
บัดนี้ ขอเชิญเจ้าบ่าว กล่าวขอบคุณพระเดชพระคุณ
ว่าพระเดชพระคุณคือบ่
ผู้เพิ่นสวดชยันโตให้สุด เว้าเว้า
แขกผู้มีเกียรติบาง
เอาเอา
ขอบคุณแขกขอบคุณ
สิบ่แม่น
เอาขอบคุณแขกไอ้
แขก
เอ่อเอ่อก็ก็ขอบคุณ
ลิ้นแข็งแล้วไอ้กลัว
ถึงว่าลิ้นสิแข็ง
เออ
ซ้ำนี่อันนั้นมันสิแข็งซ้ำใด
โอ้
ยังห่วงเจ้าของ
ไม่หยังไอ้
คอย
โอ้ย
คุณอยากเห็นนี่ละ
โอ้ยรุ่นนี้กูท่าให้วะ
อาจำหาลังเทือความจำมันก็สั้น
เออ
แต่ว่าอันนั้นมันบ่สั้นหรอก
เออ อันไหนบ่สั่นไอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ เน้นเหลือเกิน
โอ้ย
อ่าก็ดีใจแปดสิบปีที่คล้องความโสด
เดียว โอ้ย
ก็ขอบคุณน้องมิวที่บ่รังเกียจ
โอ้ย ระวังแขวปลอมรุดเข้าปากเด้อ
เพราะว่า เพราะว่าคันบ่เอาผู้นี้ก็อาจสิบ่ได้ผัว
โอ้ยโหดนะ
สามหาวเหลือเกินเดี๋ยว
เพราะว่าผู้ชายมันบ่มีหนีไปเป็นกระเทยหมด
แมนคือเขาลาแมนคือเขา
สวัสดี
เออสวัสดีเออ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีตัวเอาเฮ็ดอะไรล่ะพ่อพาม
ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วก็พิจารณาตัวบัดนี่
พิจารณา
พิจารณาควบเป็นนมพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิมาว่างลงไม่จันนึง
บอกว่าเพิ่นสิมางาน
เอาไม่ใช่หยองตัวนี้แม่
เออ เอาอันท่านไม่ไปเราไปมาชงสการมาเฉยๆมัน
ป้า
จะส่งอยู่ใส่บุมันฟังป่าฟังไฟบ่เดี๋ยวนี้
อัน ลูกชายเราไปบอก
บ่แม่นบ่แม่นส่งสการ
ฮะ
งานแต่งเล่า
งานแต่งงานแต่ง
ชงโตกับหัว
ส่งโตเขาของ
เอามันไปบอกไปว่างานนี้พอชงนี้พอบอกกูว่าไปชงสการ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยส่งเจ้าบ่าว
สิไปหยังมาหยังอ่ะ
เอากะว่ามางานพาอีแอมมันสิมาผูกแขนหมูมันมันสิมาโยบ้านแล้ว
มันคือไพ่กระเป๋าใบใหญ่แท้สะดอก
มันสิไปใส่
มูมู
มันกี่บโยแล้ว
ผู้แอม
สิไปไหน
ฉันไม่อยู่ดอกยาย ฉันสิกลับโคราช
เอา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 มึงจะไปโคราชจริงๆนี่อยากเจอ
คือแปลก
จ้า
โอ้โห
เอามึงจะไปทำไมมึงไม่อยู่ก็นี่เอาโคราชสิ
เออคนโคราช
คนโคราชสิ
เออมันว่าจะไปตามฝันมันพนะ
โอ้จะกลับไปยัง มันอยากเห็นหยัง
มันฉันอยากเป็นนักทอง
โอ้ยแต่แต่ว่าก็ว่าพ่อทอง
โอ้ยจะทุ่มอัดตัวนี้ก็อัดเทละคาขอมือนี่ดอกก็ถือว่าเผาไหล
ดี
ส่วนที่ได้มาทันสี่ชั่วโมงกูได้ล่ะ
ดี
เออ
มันจะไปเฮ็ดหยังก่อนจะได้อ่ะ
เอามันว่าสิพามันไปฝากเจ้าพ่อดาบฉอ
ดี
เออว่าคุณผู้ใดมาดูกับว่าไม่พ่อหน้าพ่อตามันทันหรอก
อืมเป็นไส้นัดเนี่ยอยู่ทุกคนอยู่เด้
เออกับว่า
อีหยอง
จ๋า
คู่บาน้อยเอิญมึงอีขี่ขา
อีห่าวตายตะซื้อ
มึงจะไปไหนก็ไอ้ล่ะ จะไปใส่ก่อน
ไปตามฝันของฉันละตา
โอ้จะไป
เป็นนักร้อง
จะไปโคราช
แต่ก่อนไป
เป็นมาก้องมาจะมาฝากไว้กับดาบขอแต่ว่ากูเป็นห่วงหลานกูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไปยังก่อนละ
แต่ก่อนที่ไปน่ะฉันจะไปกราบขอพรแม่ย่าก่อน
โอกาสขอพรไม่ยาก
เอาอันอันนี้ว่ามันยามึงติ
ว่าแมน เอาจังสี่ล่ะให้ว่าให้ฟังจักแน่ๆเอาอ้ายว่าเคยได้ยินใจโอ้ยอ้ายพนักกูเป็นผู้ยิ่งหามเลย เอี้ย
ย่าใดย่าใดมึง
แกไม่รู้จักนิยาโม
บ่
โอ้ยาโม
ประวัติเป็นยังไงบอก
ไม่รู้จักฉันที่เล่าให้ฟัง
เอา
เอา
ประวัติก็
ฟังฟัง
เอาชูได้ฟังอีหละมันเป็นจังไงก่อนอันงาจะยึดตั้งแต่อัน
เมื่อพศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า
ลุย
โอ้
ฟังมันเบาฟังมันเบา
สมัยพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ย่าโมของฉันเป็นที่รักและเคารพของชาวโคราชเป็นอย่างมาก
เออ
คนโคราชอยู่กันอย่างมีความสุข
เหมือนกับครูบาหน่อย
ตอนนั้นพญาปลัดยกทัพนครราชสีมาไปอำเภอคูขัน
เออ
ตกตำใจ
ไม่คิดเลยว่า มิตรที่กลายเป็นศัตรู
มีกลายเป็นศัตรูว้ายมันตัดปัญหาหลังมันก็ถนัด